ผู้รับเหมาหนีงานไม่ทำต่อ หรือสร้างบ้านไม่ได้มาตรฐานต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ เชื่อว่ามีหลายท่านที่โดนลักษณะนี้เหมือนลูกความของผม จึงอยากจะมาแชร์แนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาครับ ลูกความของผมจ้างผู้รับเหมาให้ก่อสร้างบ้าน แต่ระยะเวลาผ่านไปแล้ว หก เดือน แต่ก็ยังไม่เสร็จ ก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน ผนังร้าว น้ำซึม พื้นทรุด สักพักผู้รับเหมาเริ่มหนีหายหนีเงียบ ไม่สามารถติดต่อได้ ผมทนายโจ้วีรชาติเสวตานนท์จึงขอแนะนำอย่างนี้ครับ เจ้าของบ้านต้องตรวจดูสัญญาให้ชัดว่าผู้รับเหมาต้องสร้างบ้านให้เสร็จเมื่อไหร่ รูปแบบการก่อสร้างเป็นอย่างไร วัสดุที่ต้องใช้เป็นอย่างไรบ้าง หากผู้รับเหมาสร้างไม่เสร็จตามระยะเวลาตามสัญญา หรือทำการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน เจ้าของบ้านจะต้องทำการแจ้งเตือนผู้รับเหมาเพื่อให้ทำการแก้ไข โดยทำหนังสือบอกกล่าวเพื่อให้ผู้รับเหมาทำการแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าผู้รับเหมาไม่เข้ามาภายในระยะเวลาที่กำหนด เจ้าของบ้านสามารถฟ้องได้ทันที ซึ่งการฟ้องร้องผู้รับเหมาให้รับผิด นั้นสามารถฟ้องให้รับผิดได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญา เช่น หากผู้รับเหมาไม่สามารถสร้างบ้านภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญา ก็สามารถฟ้องเป็นคดีแพ่งได้ แต่หากผู้รับเหมาไม่สามารถก่อสร้างได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ ในการออกแบบควบคุม หรือทำการก่อสร้าง เจ้าของบ้านสามารถฟ้องร้องเป็นคดีอาญาได้ โดยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสองเจ็ด ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วคุณล่ะ เคยเจอผู้รับเหมาทิ้งงานแบบไหนบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ